คุณโกหก คุณเป็นคนทำให้แบมตาย แล้วก็ใส่ร้ายว่าแบมฆ่าตัวตายใช่ปะแบมมันไม่มีทางทิ้งฉันไปแบบนี้หรอก บอกมาดิว่าคุณโกหก บอกมา
ปีเขาไม่ได้โกหกหรอกผิง ฉันตั้งใจจะมาฆ่าตัวตายจริงๆ
แกคิดอะไรของแกอยู่วะแบม ทำไมถึงทำแบบนี้วะ
ฉันขอโทษนะผิง ไม่ว่าฉันพยายามจะอดทนกับเรื่องแย่ๆมากแค่ไหนอ่ะ มันก็ไม่เคยมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิตฉันเลย ฉันก็เลยไม่อยากให้แกเอาชีวิตฉันไปรั้งแกไว้ เมื่อคืนที่ฉันไล่แกไป ไม่ใช่เพราะว่าฉันโกรธที่แกไม่รักษาสัญญานะ แต่ฉันคิดว่าแกมีโอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตที่ดี ดีกว่าที่ฉันเป็น ฉันเลยไม่อยากให้แกเอาชีวิตฉันไปเป็นภาระแกอีก
แบม
ในชีวิตฉันน่ะ แค่ได้เป็นเพื่อนกับแกก็เป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้ว
ฆาตกรรมจำไม่ได้ ดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และแอป oneD.